เดี๋ยวเราจะทำการ test ทดสอบการสั่นไหว เพราะว่าถ้ากล้องมือถือปกติเวลาเราวิ่งใช่ไหมว่าพี่วิ่งนี่พี่วิ่งนะ นี่พี่วิ่งนะ นี่วิ่งแบบว่าเหมือนคนคนวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะ เหมือนคนวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะ เดี๋ยวคุณจะดูนะคะว่าตรงแนวเส้นขอบฟ้าเนี่ยเขาจะมีตัวจุดที่ช่วยในเรื่องของให้เส้นแนวขอบฟ้า horizontal เนี่ย มันไม่สั่นไหว มันจะเป็นอะไรที่ keep เก็บความตรงเป็นแนวเส้นขอบฟ้าให้ แต่ว่าอาจจะมีบ้างเวลาถ้าเกิดคุณเห็นว่ามันมีขึ้นมีลง แต่ให้สังเกตจากเส้นขอบฟ้า มันจะไม่มีการสั่นไหวเลยนะคะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็วิ่ง เน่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 ดูดูพี่วิ่งนะ เน่โอ้โหมา เรากลับละ <laughs> วิ่งแค่นี้แล้วก็เหนื่อยหออ่ะ เรามา test กันเลยนะคะ ใครที่กำลังอยากจะลองเล่น GoPro นะคะอันนี้พี่ก็มาทดสอบให้คุณดูว่า เนี่ยพี่วิ่งเนี่ย โอ้ยวิ่งไปด้วย ถ่ายไปด้วย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยค่ะ โอ้ยโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับคลิปนี้นะคะว่าคลิปที่เรามีการวิ่งนะ มันจะมีภาพแบบซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายอะไรหรือเปล่านะคะ